ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าทุกคนจำได้ไหมฮะก่อนหน้านี้เราเคยเข้าไปใน map ที่ร่างกายเราจะกระจัดกระจายกระจุยกระจายไปทั่ว map แล้วเราต้องไปตามหาร่างกายตัวเองอะเฮ้ยเขาว่ากันว่ามันอัปเดตใหม่มีโลกใหม่เข้ามาเพียบเลยฮะมีทั้งโลกในน้ำทะเลทรายแล้วก็หมู่บ้านสุดหล่อเท่และเขาว่ากันว่าตอนนี้ร่างกายมันหายากขึ้นกว่าเดิมด้วย husky ต้องขอท้าทายสักหน่อยไปดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้เราจะหาร่างกายเราเจอไหม Let's go โฮ้ยพี่ร็อค
ไอ้ลูกกระจอก husky ตัวเราหายไปไหนวะเนี่ย
เรากลับมาท้าทายในแมปตามหาชิ้นส่วนร่างกายกันอีกแล้วฮะ
ก็เราก็หาเจอไปแล้วรอบนึงไงหมาโง่เรากลับมาทำไมอีกเนี่ย
พี่ร็อคเขาอัปเดตใหม่มันท้าทายกว่าเดิมอีกฮะ
ยังไงสิ
มันมีพื้นที่ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มทำให้เราหาได้ยากขึ้นแล้วก็มีสิ่งที่เตือนแดงๆข้างบนนั่นน่ะนี่ไงของใหม่หมาอยากลองอยากได้อยากโดนพี่ร็อค
อยากได้อยากโดนขนาดนั้นได้เหรอหมาโง่
ทอร์นาโดจ้าเบอร์
ไม่เห็นมีอะไรเลยหมาโง่เฮ้ย วิกหลุดแล้ววิกหลุดผม
ลูกพี่ผมหายอ่ะ
<laughs> ดีหมาโง่หัวล้านทั้งคู่
พี่ร็อคมันแย่กว่าเดิมอีกทีนี้ร่างกายหายไม่พอหัวหูหายหมด
<laughs> ผมหายหมดหัวเลยหมาโง่คราวนี้
ไม่มาจะไปตุยเย่ไหมอยากเกิดใหม่
เกิดมาอีกครั้งขอเป็นตัวอื่นได้ไหม
จ้าจะเบอร์
โอ้
เบอร์ปิวไปแล้วมากลับมามีหูหล่อเท่เหมือนเดิมแล้วอะ
อ่ะผมกับผ้าปิดปากฉันกลับมาแล้วหมาโง่
พี่ร็อคนี่ไงพื้นที่ที่ครั้งที่แล้วเราเข้าไม่ได้อะพี่ร็อค
เราจะลองเข้าไปสำรวจหน่อยไหมหมาโง่
คราวนี้เราเข้าได้แล้วเนี่ยพี่ร็อคดูต้นไม้ตัวแย่กันเป็นแถวเลยอะ
หมาโง่ฉันจะบอกแกว่าเราควรจะหาขาเดินก่อนนะเพราะว่ามันเดินช้ามากเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรหมาใช้คางเดินพี่ร็อค
หมาโง่ดูสิทายสิว่านี่แขนของใคร
พี่ร็อคนั่นแขนของ husky เหรอ
ใช่แล้วหมาโง่
เราจะมาสำรวจที่นี่กันว้าวพี่ร็อคมีพีระมิดด้วย
หมาโง่ถ้าแกปากแจ๋วกับฉันแล้วก็นะแกจะไม่ได้แขนของแกคืนเข้าใจใช่ไหม
เฮ้ยทำไมลูกพี่มีบอลด้วยพี่ร็อคเล่นบอลไหมอะ
ไม่เล่นหรอกหมาโง่ฉันจะตามหาร่างกายแต่ไม่ใช่ร่างกายของฉันนะร่างกายของไอ้หมา husky
ผมว่าผมเจออะไรบางอย่าง
อะไรวะ
<laughs>
หัวเราะทำไมหมาโง่มีอะไรตลกล่ะ
ผมเจอตัวของพี่ร็อค
หมาโง่มาแลกกัน
ที่พี่ร็อคยังขโมยแขน husky เลย
ก็นี่ยังยื่นหมูยื่นแมวแกเอาตัวฉันมาฉันก็เอาแขนให้แกไปไง
ไม่เอาหมาไม่อยากได้แมวหมาไม่ชอบแมวแมวมันควร
หมายถึงว่าแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนร่างกายกันโว้ย
พี่ลองมาเห็นกลางแบบมีอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหนวะ
กลางพายุทะเลทรายเลยพี่ล็อกชุดพี่ล็อกหายไป
เอ้าหมาโง่แล้วชุดจะไหนไปไหนอะ
โอ้พี่ล็อกมารู้แล้วอ่ะ
รู้ว่า
ที่นี่มันเป็นพายุทะเลทรายพี่ล็อกมันพัดตัวเราปิว
แล้วตัวของฉันไปไหนแล้ววะ
แล้วนี่คืออะไรทรายดูดพี่ล็อกว้าวลูกพี่หมาหล่นลงมาในทรายดูดมีห้องข้างล่างด้วยพี่ล็อก
หมาโง่แล้วตัวฉันอยู่ไหนอะ
ตัวพี่ล็อกหายไปแล้วหมาเจอตัวของตัวเองในนี่แทนพี่ล็อก
โอ้โนหมาโง่ตัวฉันหายไปไหนไอ้หมาโง่ทำไมแกไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้ทำตัวฉันหาย
พี่ล็อกก็ขึ้นไปช่วยกันหาดิหมาเห็นเมื่อกี้มันโดนพัดไปอ่ะ
ก็ได้วะ
พี่ล็อกมันนี่หน่อยอ่ะ
มีอะไรวะ
นี่
เฮ้ย
อ๋อมาได้แขนของหมาขึ้นแล้ว
ไอ้หมาโง่เอาแขนของแกที่เป็นของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะว้าย
ฮ่าพี่ล็อกเดี๋ยวหมาพาไปหาตัวก็ได้พี่ล็อกมาเร็วเข้าเราต้องมาช่วยกัน
โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยมีแต่พายุทะเลทราย
ลูกพี่
แขนขาใครไม่รู้ยืมเดินก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ
ลูกพี่ไปขโมยแขนขาใครเข้ามา
ไม่รู้เอามาใช้ก่อน
พี่ล็อกหมาจะพามาดูนี่ไงพื้นที่ใหม่มีชายหาดแล้วก็มีทะเลด้วย
หมาโง่เหมือนฉันจะเจอเจ้าของแขนขา
พี่ล็อกก็คืนเขาไปสิฮะ
อ่ะคืนอ่ะเอาไปเลย
พี่ล็อกไม่แน่ร่างกายเราอาจจะอยู่ในน้ำก็ได้อะ
อ๋อหมาโง่ทะเลมันลึกขึ้นจริงๆด้วยคราวนี้หมาโง่ทำไมร่างกายฉันมันหายากขนาดนี้วะเนี่ยเอามาใช้ก่อนยืมก่อน
ลูกพี่มันมีเมืองใต้น้ำด้วย ว้าวมีปราสาทใต้น้ำมีแขนพี่ล็อกอยู่ในนี่อะเปล่า
โอ้หมาโง่หรือว่านี่จะเป็นแอตแลนติสหรือเปล่าหมาโง่
พี่ล็อกมีแขนขาคนอยู่ตรงนี้จริงด้วย
มีของฉันไหมมีของฉันไหม
ไม่ใช่ของพี่ล็อก
เฮ้ย โอ้โนมันไปอยู่ไหนวะเนี่ยร่างกายของฉัน
เนี่ยพี่ล็อกของโอ้โนคำเตือนสึนามิพี่ล็อก
ถ้าเราอยู่ใต้น้ำเราจะรอดไหมวะ
เราอยู่นี่ไงพี่ล็อกโอ้บ้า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 สึนามิข้ามหัวเราไปเลยพี่ล็อก
เส้นยาแดงผ่า7ผ่า8เลยแบบว่ารอดรอด
นั่นไงสึนามิไปฟาดหน้าเพื่อนๆแล้วอะ
หมาโง่จะเจอถ้ำลับใต้น้ำมาหมาโง่
เฮ้ยหมาไปด้วยไหนอยู่ตรงไหนอะ
ดำมาแล้วปุ๊บ
โอ้จริงด้วยนั่นไงเห็นไหมพี่ล็อกหมาบอกแล้วว่าเขาอัพใหม่มันยากขึ้นกว่าเดิมเป็นกองเลยพี่ล็อก
คือ หมาโง่ทายที่ฉันเจออะไรฉันเจอของดีอีกแล้ว
ลูกพี่เอาขาผมไปทำไม
หมาโง่ฉันยังไม่ได้ชิ้นส่วนร่างกายสักชิ้นเลยแกได้จะครบอยู่แล้วเนี่ยมันยุติธรรมตรงไหนวะเนี่ยฮะ
มาได้ชิ้นเดียวเอกน้อยเนี่ยพี่ล็อก
นี่แน่เอาคืนมา
น้อยเนี่ยพี่ล็อกเอามานี่เลย
ไม่มีทางโอ้โอ้หมาโง่ฉันเจอแล้วนี่ไงนี่ไงแขนของฉันเจ
มาได้แขนของฮัสกี้
อุ๊ยนั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่าหรือว่านั่นจะเป็นโอ้หมาโง่ ฉันไม่ใช่ขาฉันมาหมาโง่
ลูกไปอยู่ไหนอะ
นี่ไงอยู่ข้างบนเนี่ย
ข้างบนคือข้างไหน
นี่ไง หมาโง่
น้อยในลูกพี่เอามานี่เลยนะ
ฉันเลี้ยงแกมานานฉันไม่เข้าใกล้แกเด็ดขาดเลยตอนเนี้ยฉันรู้ว่าแกจะมาตบซับฉัน
พี่ล็อกเอาหางสุดหล่อเท่ของผมขึ้นมา
เรื่องอะไรจะคืนละหมาโง่ฉันเก็บไว้เป็นตัวประกันก่อน
น้อยในลูกพี่มันนี่เดี๋ยวนี้
แกอยากให้ฉันคืนแกต้องเอาของมาแลกเข้าใจไหมจะมาขอกันง่ายๆอย่างนี้มันไม่ได้มา
นี่เน่
ไอ้ husky
พี่ล็อกหมาหยิบผิดหยิบถูกหมดแล้วเนี่ย แล้วหมาได้แขนพี่ล็อกมาทำไม
เนี่ยฉันก็ได้แขนแกมาเอามายื่นหมูยื่นแมวซะดีๆ
หน่อยเนี่ยพี่ล็อก
ไม่ต้องมาหน่อยเลยนะหมาโง่
พี่ล็อกเอาตัวหล่อเท่ของผมขึ้นมา
ไอ้ husky ไอ้ husky
ลูกพี่หมาเจอพื้นที่ใหม่อีกที่หนึ่งเรายังไม่ได้ไปสำรวจเลยอะ
อ่ะไปสำรวจกันดีกว่าไป
พี่ล็อกอยู่ไหนอะ
เดินตามตูดแกอยู่เนี่ยโอ้ยลืมไปแกไม่มีตูดว้าย
ก็พี่ล็อกขโมยตูดผมไปอะ
อุ้ยเจอแขนใครวะเนี่ยคุณอุ้ยใช่หรือเปล่านั่นมัน
ว้าวพื้นที่ใหม่เป็นบ้านคนพี่ล็อก
หมาโง่ฉันเจอคน
โอโนทอร์นาโดมาอีกแล้ว
เต็มเลยเต็มกระบาลเลย
พี่ล็อกมาเจอขาของพี่ล็อก
จริงป่ะเนี่ย
ใช่เหรอ
งั้นเอามาแลกกันสิ
เฮ้ยพี่ล็อกเอามาแลกกับ husky ก่อนพี่ล็อกขโมยของหมาไปเยอะมาก
ไหนแกอยู่ไหนฉันเข้าบ้านมาแล้วเนี่ย
มาอยู่ในห้องน้ำที่มีคนลืมกดชิงช่องพี่ล็อกเหลืองอ๋อย
ไหนวะห้องไหนวะโอ้นี่ไงหมาโง่มายื่นหมูยื่นแมวมา
แล้วทำไมพี่ล็อกไม่มีผมอ่ะ
โดนทอร์นาโดพัดไง
โถพี่ล็อกที่น่าสงสาร
หมาโง่มาหน้าบ้านเลยมาเอาขาแกคืนไปเลย
พี่ล็อกหัวล้าน
เอาขาฉันคืนไปเร็ว
นั่นไง
thank you very much ไอ husky
เฮ้
ไอ husky ทำไมเมื่อกี้มียื่นมือมาตบซับฉันอีกแล้วนะ
ก็ผมจะเอาตัวของผมคืนนะ
ไอหมาโง่อ่ะงั้นแกเอาคืนไปเลยอ่ะฉันให้แกก็ได้อ่ะจะได้ไม่ต้องมา
ตัวของ husky แล้วแขนของ
เอาแข
husky อ่ะ
นฉันคืนมาด้วยอ่ะมาแลกกันมา
ไม่เอา
ไอหมาโง่แกจะเอายังไงวะเนี่ยฮะ
พี่ล็อกมาเจอขาอีกข้างของพี่ล็อก
ไหนวะ
อ๋อ
หมาโง่เอาขาฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใส่กางเกงสองสีมันก็เท่ดีเหมือนกันนะ
ไอหมาโง่แกจะกินข้าวเย็นไหมวันเนี้ย
ผมเจอขาสไปเดอร์แมนพี่ล็อก
แต่ฉันเจอขาแกเนี่ยหมาโง่
นี่ไงพี่ล็อกขาร่วมสาบาน
หมาโง่แกมีครบแล้วนี่หว่าอ๋อ
นี่เอาพี่ล็อกมาหยิบผิดอ่ะ
นี่ไงฉันได้ขาแกแล้วเนี่ย
พี่ล็อกมาหยิบผิดอ่ะ
ก็ให้มันผิดไปอีกแล้วแหละ
งั้นมาต้องถอดขาให้พี่ล็อกพี่ล็อกมาเร็วเข้า
สัญญานะสัญญาห้ามแกล้งกันนะเว้ย
นี่ไงพี่ล็อกก็ถอดของพี่ล็อกด้วยเด้
ถอดจะเกิดเอาขาฉันคืนมา
เน่เน่
หมาโง่แกครบแล้วนี่หว่าเหลือแค่แขนข้างเดียวเอาคืนไปอาจจะได้ครบๆอ่ะ
แขนพี่ล็อกคือข้าง นี่เน่ ลูกพี่มาจะไปช่วยลูกพี่หาชิ้นส่วนที่หายไป
โอ้หมาโง่แกครบแล้วอ่ะแต่ยังไม่ครบเลยเหลือตั้งกี่ชิ้นวะเนี่ยดูก่อนโอ้เหลือ2ชิ้น
ตัวพี่ล็อกหายไปในพายุทะเลทรายอะพี่ล็อก
เพราะอะไรรู้ไหมหมาโง่
ทำไมอะ
เพราะมีหมาทำตัวฉันหายในกลางพายุทะเลทรายยังไงล่ะ
หมาอุตส่าห์เก็บให้อะแต่ตัวพี่ล็อกมันไม่รักดีมันบินไปอะ
มันมาโทษตัวกูอีกเนี่ยโอ้ไอหมาโง่
ลูกพี่ข้างหลังมันมีอีกนะเนี่ย
เฮ้ยมันมีคฤหาสน์ของใครวะหมาโง่
นี่ไม่คฤหาสน์นะพี่ล็อกนี่บ้านล้างพี่ล็อก
เอาตัวใครไม่รู้ยืมใส่ก่อนแล้วกันนะมันหนาวแถวนี้มันอากาศเย็น
ไม่แน่ตัวของพี่ร็อคอาจจะอยู่ในนี่ก็ได้นี่ไงพี่ร็อคแขนของพี่ร็อค
โอ้สุดยอดไปเลยหมาโง่สุดยอด
แล้วพี่ร็อคไปเอาตัวใครเข้ามาใส่อะ
ยืมก่อนไม่รู้เหมือนกันตัวใครไม่รู้ตัวเพื่อน
พี่ร็อคหมาเห็นข้างๆมีภูเขาด้วยเราต้องไปสำรวจเผื่อเจอตัวของพี่ร็อค
มีภูเขาอย่างนั้นเหรอหมาโง่
นี่ไงพี่ร็อคมีภูเขาแล้วก็มีไฟลอยได้
มีภูเขาแล้วมีภูเราไหมหมาโง่
พี่ร็อคไปเล่นตรงนู่นเลยเหรอ ลูกพี่
เป็นไรตลกอะไรมากมาย
ผมเจอตัวของพี่ร็อคที่พี่ร็อคตามหาแล้ว
โอ้พายุทะเลทรายมันพัดมาไกลถึงนี่เชียวเหรอเนี่ย
ใช่เลยค่ะพัดปิวฟิวมานี่เลยจากตรงนู่นนะ
ว้าวในที่สุดก็หมาโง่ ลืมไปว่าผมกับผ้าปิดปากมันโดนทอร์นาโดพัด
โถพี่ร็อคที่น่าสงสารถ้าพี่ร็อคอยากจะตัวครบพี่ร็อคต้องทำตัวแตกใหม่แล้วก็หาใหม่อ่ะพี่ร็อค
หมาโง่ฉันอุตส่าห์หาครบกันอันนี้แล้วเราเดินไปส่ง quest กันกลาง map ก่อนได้ไหมวะเนี่ย
ไปเลยพี่ร็อคเน่ๆเราทำภารกิจเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเก็บดาว
หมาโง่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหมาโง่
ทำไมอ่ะ
<laughs>
หน่อยในลูกพี่จะต่อย husky ทำไม
มันไส้ หมาโง่มีอะไรจะบอก
ทำไมผมพี่ร็อคเขาไม่กลับมา
นั่นนะดิหมาโง่ no ต้อง restart character แล้วเนี่ย
ไว้พี่ร็อคกลายเป็นคนหัวล้านไปแล้วฮะทุกคน
ปลูกผมมาแล้วเรียบร้อยกลับมาแล้ว
โอ้โนพี่ร็อคคำเตือนสึนามิอ่ะ
สึนามิอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ทิศไหนวะ
เนี่ยพี่ร็อคดูนี่สิอ่ะ
วิ่งวิ่งดิหมาโง่วิ่งวิ่งหมาโง่แกจะยืนรับลมอยู่ตรงนั้นทำไมอะ
หมามั่นใจว่าตรงนี้หมาไม่ถึง husky แน่นอนพี่ร็อคเชื่อมั่นได้เลยฮะเวอร์
<laughs> หมาโง่แกส่ง quest ได้ยังอะ
โอ้โนพี่ร็อค
อย่าบอกนะ husky
หมายังไม่ได้ส่ง quest แล้วหมาก็ตัวแตกด้วยอ่ะ
มีข่าวดีแหละหมาโง่
เนี่ยหมามาไล่เก็บตรงนี้ก่อนนี่นี่
<laughs>
นี่
อะไร
เอ้ยพี่ร็อค
husky อะไรแกจะเอา
เอามานี่ เฮ้ยลูกพี่ละตัวลูกพี่มันหายไปไหนอ่ะ
หมาโง่มาเอาแขนขาแกคืนไปแล้ว
เน้นเน้นเน้นเน่ส่ง quest จ้า
เนี่ยแกก็เหลือแต่หัวมันฉันเนี่ยแหละ
เอ้ยแต่อย่างน้อยคะแนนมันขึ้นนะพี่ร็อค
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมาโง่ฉันเจอตัวใหม่ของฉันแล้ว
นี่เลยหมาก็เป็นอัศวินคอกับด้านพี่ร็อค
<laughs> หมาโง่ตัวนี้จะอยู่ตลอดไปอยู่มาตั้งแต่ยุคหินแล้วเนี่ย
อัศวินถอดคอได้พี่ร็อค
แน่นอนคอเป็นอิสระไปไหนมาไหนก็ได้
ลูกพี่มันมีอะไรที่อัปเดตมาใหม่อีกไหมแถวเนี้ย
ไม่รู้ละเอาแขนเพื่อนมาใส่ก่อนแล้วกัน
สำรวจก่อนโอ๊ยเดินติดเห็ดโอ้นี่มันแดนหิมะว้าวพี่ร็อคดูนั่นตัวของใครลอยอยู่กลางอากาศงั้นน่ะ
ทำไมมันขึ้นไปลอยต่องแต่งอย่างนั้นวะหมาโง่
โอ้พี่ร็อค
ว่าไงแจ๊
คือ
ไอหมาโง่แกเจอขาใช่ไหมกันเนี่ย
ดูนี่
แกเอาขาจะไปฉันก็เบื่อขาตัวเองเหมือนกัน
โอ้ทุกคนตรงนั้นโอ้ไม่ใช่พี่ร็อค
ว้ายหมาโง่
ลูกพี่มาสงสัยอะ
สงสัยว่า
เจ้าของตัวเขาจะไปเอาตัวเขาบนนั่นยังไง
นั่นดิหมาโง่เขาต้องมีปีกแน่นอน
โอโนทอร์นาโดมาอีกแล้วพี่ล็อก
มันคงไม่มาตรงนี้หรอกใช่ไหม หมาโง่ฉันจะพยายามทำ challenge เอาตัวอันนี้ให้ได้หมาโง่ดูนะ จะเกิด ไม่ได้ป่ะหมาโง่
พี่ล็อกจะเอาตัวของคนนั่นเหรอ
ใช่หมาโง่ลองอีกที ลองดูอีกทีได้ไม่ได้
พี่ล็อกหมาเจอสวรรค์ของหมาและขาเขืออะไรหมาไม่เอาแล้วพี่ล็อก
เจออะไรวะ
นี่เนี่ยถอดขาทิ้งไว้ตรงนี้สวรรค์ของ husky คือปิกนิกตรงนี้แต่ทอร์นาโดมาพี่ล็อก
หมาโง่มากินปิกนิกท่ามกลางทอร์นาโดกันมา
งอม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 โอ้โหนี่แหละสวรรค์ husky
หมาโง่พี่ชายก็มาตามหาขาแขนของเขาคืน
พี่ล็อกไม่งั้นเดี๋ยวเขาขโมยขาพี่ล็อกคืนนะ
เอาไปเลยหมาโง่ หมาโง่ หมาโง่ฉันโดนร้องเรียนฉันโดนประท้วงว่ะหมาโง่
หมาก็กำลังหาร่างกายใหม่ของตัวเองพี่ล็อก
หมาโง่มีเพื่อนมาประท้วงฉันสองคนนะเขาจะเอาตัวกับแขนขาของเขาคืน
พี่ล็อกหมาปลดล็อกสายพันธุ์ใหม่แล้วหมาจะเป็นสายพันธุ์ husky แบบผสมพี่ล็อก
หมาโง่ฉันควรจะคืนตัวให้พี่ชายคนนี้ดีไหมเนี่ยสงสารเขาอ่ะ
พี่ล็อกหมาได้ครบแล้วอ่ะ
เอองั้นไม่คืนแล้วกันนะหมาโง่
พี่ล็อกอยู่เฉยๆก่อน มีเจ๊ผู้หญิงจะมาตามเอาตัวเหมือนกันฮะ
หมาโง่นี่ไงพี่ชายเขาจะมาเอาตัวเขาคืนงั้นเราปิดคลิปมันอย่างนี้แล้วกันนะ
นั่นแหละค่ะทุกคนเกมที่เราจะต้องมาตามหาร่างกายของตัวเองที่อัปเกรดมาใหม่ เล่นยากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
เฮ้ยหมาโง่อยู่ดีๆแขนจะหลุดไปได้ไงวะเนี่ย
พี่ชายเขาต่อยเอาแขนคืนไงพี่ล็อก
หมาโง่เฮ้ย
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye พี่ล็อกนั่นตัวของ husky
หมาโง่
คนนี้เอาตัวของ husky พี่ล็อกผมหัวล้าน
เรียบร้อยหมาโง่ตัวแย
ว้าว
่